สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ ค่าเงินบาทกลายเป็นค่าเงินที่แข็งค่ามากที่สุดในโลกนะครับในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการ survey ของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับพบว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งกว่าค่าเงินใดๆเลยทั้งทั้งสิ้นนะครับของโลกนี้ ทั้งนี้เนื่องจากสาเหตุจากการที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีเงินทุนสำรองของประเทศค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะครับ สองแสนเจ็ดพัน กว่าล้านเหรียญนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยนโยบายของทางด้านธนาคารกลางของสหรัฐก็มีท่าทีนะครับว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อไปหรือว่าขึ้นไปก็ไม่มากนักนะครับทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยปีนี้น่าจะแข็งค่าขึ้นต่อไป ซึ่งก็จะกลายเป็นความท้าทายในเรื่องนโยบายนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยค่อนข้างจะพึ่งพาการส่งออกนะครับ โดยการส่งออกและนำเข้าเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง สองในสาม ของทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทาง World Bank นะครับก็รายงานว่าการบริโภคภายในรวมทั้งการลงทุนนะครับก็จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจนะครับถ้าหากว่าการส่งออกเนี่ยถ้าหากว่าต้องตกลงนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้านสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ลงทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe B YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ